สักอีเกิ้งญี่ปุ่น สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้กลับมาพ้อกับงานแก้เกอิชาครึ่งหลังครับผม ขออนุญาตเว้าไทยเนาะครับครึ่งหลังนั่นล่ะบ้านเฮาก็ได้ ต่อจากเมื่อวานนี่แหละครับ ก็ตรงนี้จะเป็น เป็นจุดหางปลาครับผมก็เลยต้องใส่สีโทนเย็นก็คือฟ้าคูมิ้นน้ำเงินนะครับ ผมก็เลยวาดดอกเกอิชามันปลิวขึ้นมาครับผม ปลิวขึ้นมาให้มันทับตรงหัวค้อยนั่นแหละครับ ก็คือแก้ไขตามสถานการณ์ไป หลังนี้ก็โอ้พักกันซักมานี่ รอบที่ห้าแล้วครับ ลูกค้าเริ่มซักวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับยี่สิบหกกรกฎาคมสิงหากันยา ก็คิดว่าสิแล้วเดือนนี้แหละครับเพราะนี่เป็นรอบที่ห้าแล้ว เมื่อวานนี่ก็ซักไปสามชั่วโมง มื้อนี้ก็ซักไป สามชั่วโมงครึ่งครับผมรวมๆแล้วนี่ ยี่สิบจุดห้าชั่วโมงแหละครับเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาเจอกันอีกต่อไปก็คือ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่คิดว่าสิเอาจักประมาณห้าชั่วโมงว่าซั่นว่าสิมาแต่เช้าอยู่ แล้วก็เดี๋ยวสิหาหม่องลงอีกมื้อเดือนนี้ต้องเอาให้มันแล้วครับผมเพราะว่าลูกค้าเร่งให้มันแล้ว เพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนพักเพราะว่าลูกค้าเป็นแม่ค้า ขายของออนไลน์แบรนด์เนมครับผม เจ แอนด์ เอ็ม Group ว่าซั่นว่า เห็นลอกดีๆแบบนี้บ่ครับลูกค้าทาครีม ม่อนอิงเด้อครับผมเนี่ยเป็นครีมดูแลหลังสักครับผมเพราะว่า ก็ซื้อไปจากทั้งร้านนี่แหละครับเพราะว่าเป็นครีมดูแลหลังสัก สิเฮ็ดให้ลดอาการ คันนะครับผม กับภาษาไทยก็ลดอาการระคายเคืองนั่นแหละครับผมก็เอิ้นลดอาการคันเนี่ยครับภาษาอีสานเนาะเป็นการสื่อสารที่แบบง่ายที่สุดก็คือภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละ ก็ลดอาการคันแล้วก็ลดอาการอักเสบครับผมแล้วก็ ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีครับผมแห้งลอกเร็วด้วยก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบฟ้าวให้มันแล้วเร็วนะไอ้ฟ้าวให้แบบ จับเก็ดเร็วลอกเร็วนะครับอยากเท่อยากสวยอยากงามเร็วๆกะ ครีมผลิตภัณฑ์ม่อนอิงเลยครับผมนี่แหละลูกค้ามาผมก็ให้ไปทาทุกคนนะนี่แหละครับเห็นบ่ ก็เป็น แต่ผู้ใดติดตามนังนี่ก็สิเห็นครับเห็นว่าจุดที่ที่ที่ลอกไปเป็นงานเก่าเห็นบ่ครับเนี่ย มันลอกเลยเด้ครับแต่ว่าเป็นหนังแก้วเหลี่ยมๆเมื่อซื่อเนี่ย ก็สักไปลอกไปเหลี่ยมไปนั่นแหละครับเพราะว่ามันสักไปก็ลอกไป เดี๋ยวมื้ออื่นก็เห็นหม่องลอกหม่องเหลี่ยมอีกครับผม <laughs> แต่ว่าตรงใบพัดกับดอกไม้นี่สิแห้งสิลอกเบิดเลยเด้ครับ อืมเพราะว่ามัน มันก็เป็นเวลารอบที่แล้วเนาะก่อนพูดสักไปวันที่สิบสอง ก็ใช้เวลาดนเติบครับผมก็ จังสิลอกหลุดออกเบิดเด้แต่ว่าวันที่สามนี่ มันสิเริ่มแตกร้าวลอกแล้วครับผมประมาณนั้น ก็ขอบคุณมากๆครับมีที่มีความอดทน อ๋อสีที่แบ่งปันเทคนิคก่อนเด้อครับบัดนี้สีที่ใส่มื้อนี้สิเป็นสีอีเทนนอนครับผม ทั้งหมดเลย ทั้งแดงส้ม เหลืองแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินสีคูมินครับผมเป็นสีอีเทนนอนทั้งเบิดเลย ส่วนเข็มนี่จะเป็นเข็ม อีลิทครับผมส่วนเครื่องจะเป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ เข็มอีลิทนี่จะเป็นเบอร์สิบสามเข็มโค้งครับผม สิบสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม บี พี ซี เอ็ม เนาะถ้าผู้ใด อยากซักให้คล้ายๆช่างนัดก็ สามารถ เอาไปปรับประยุกต์ได้ครับผมผมใส่เข็มเบอร์สิบสามเด้อนี่ก็ต่อไปก็จะใส่เบอร์สิบสามยาวเลยครับเพราะว่าฝนจีที ฝนจีทีนี่สีมันจะแน่นครับผมเห็นปะฝนจีทีตัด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 ไปอันนี้จะเป็นคู่มิ้นครับผม อันนี้ต่อจากเมื่อวานนี่แหละครับเนี่ยดอกนี่ซักซักเมื่อวานนี่ลูกค้าฟ้าวก็เลยบ่แล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็มาตอนเก่านี่แหละครับเห็นปะ ความเบาของมือนี่ก็คือซักต่อจากเมื่อวานก็ยังเสยอยู่ครับเนี่ยเบิ่งเอาล้วนเนี่ย ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือลูกค้าแฟนเพจแฟนตัวยงแฟนเพจทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังให้ช่างนัท พากคลิปอยู่ตลอดเวลาซุมื้อเนี่ยครับขอบคุณมากๆครับผมที่บ่ถิ่มกัน แต่เซ็ตรวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมนี่อีเกิ้งครับกลมๆไปเลยมื้อเนี่ยเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอีกครับผมหลังเก่านี่ล่ะโอ้ยงึดครับผมแบบ ถึงสิทาครีมชาแต่ก็ลองเบิ่งครับแต่ซักสามมือล้วนเนี่ยแต่ลูกค้าก็คุยเว้านัวหัวม่วนเสยเด้อครับมื้อนี้ก็งานก็เลยดำเนินการเร็วครับเพราะว่า ถึงจะขยับเนี่ยก็ขยับจากการพูดคุยกันเนาะครับบ่แม่นขยับจากการเจ็บงานก็ไปได้สวยครับผม แต่ผู้ใดมีอาการเจ็บลูกค้าเนี่ยว่าก็ซักไอ้ช่างก็สิซักยากคือกันเพราะช่างก็ยี่ตนเนาะจักสิว่าจั่งใดแต่อันนี้อึดทนนานครับผมเดี๋ยวมื้อเจอกันเก้าโมงสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ